จ้า เดี๋ยวกินข้าว อันนี้นึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลา ต้มจืด ต้มจืดจ้ะ อันนี้พริกขี้กาเด้อพี่น้อง ผักหลายคัก มีหลายอย่างคัก กินคนเดียวเด้อพี่น้อง มีไผกิน กินคนเดียวนี่แหละ ก็กรอบ ก็เฒ่า คือฮอดแต่พริกผงอะพี่น้อง เอาพริกผงเด้อ ปลาผักหลายคัก ถั่ว พริกขี้กาครับ ต้นหอม หัวหอม นึ่งปลาเราต้องเฮ็ดพริกขี้กาพี่น้อง กิน นี่พริกขี้กา อันนี้ปลา ปลาข่อน้อง สามมื้อ สามมื้อนี่แหละเนาะ แซ่บ ต้มจืด ซื้อมาให้เด็กน้อย เด็กน้อยบ่กิน ซื้อแนวอื่นกินเบิด เด็กน้อยสมัยซุมื้อเขาบ่กินดอกข้าวน้ำ บ่คือสมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย พากินอึดกินอยาก พ่อแม่พากินหยังก็กินเบิด สมัยซุมื้อบ่ ตลาดพุ้นพี่น้อง เอายากพี่น้องเอ้ย ได้เลี้ยงดีก็ดี มันโบราณขึ้นซื่อหรอกเนาะ นี่อย่างดีนะ เพิ่นโบราณแต่ก่อน บ่มีจังซี่ดอกพี่น้องเอ้ย กิน มาเร็ว มาเร็ว แซ่บ แซ่บพี่น้อง ปลาตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่งคือสิบ่หมดดอกพี่น้อง <laughs> บ่หมดดอก ผู้เฒ่า จั่งใดก็บ่หมด <laughs> เนื้อแซ่บจ้ะ สู้อันมะเขือกรอบบ่ได้ดอกพี่น้อง มะเขือกรอบตัวนี้ มะเขือกรอบก็แซ่บ โบราณ กินมื้อเนาะ ได้ กินมื้อเด้อเนาะ แซ่บ มันจะจืดบ่ แซ่บบ่ น้องพ่อ ว่า ต้มจืดซื้อมา แซ่บ แซ่บพี่น้อง มาเด้อ ยายกินก่อนละ ผัวบ่อยู่ดอก คนละ คนละ คนละงานจ้ะ กินคนละหม่อง มาเด้อ กินคนเดียวก็แซ่บคนเดียวนะเนาะ จ้า จ้า ก็เดี๋ยวจะแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายเด้อจ้า สวัสดีจ้า